ฝ่าบาทอยู่ไหน
ฝ่าบาทโดนลอบสังหารแล้วครับ ทำไมทัพมันไปทางโน้นแล้วทหารไล่ตามมันไปแล้วครับ
โอ้โหยิ่งตามยิ่งเหลือน้อยกลับเถอะไปเดี๋ยวมันจะน้อยกว่านี้
เอาน้ำอีดีใจจังเลยที่ได้เจอเจ้า <laughs> เจอกันอีกแล้ว
โอ้รอดมาจนได้รอดมาจนได้
มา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 
แล้วท่านท่านท่านหญิงจาอิงกับท่านซอกุลอะไรอยู่ไหนอะ เออนั่นเด็
น่าจะอยู่ข้างหน้าพวกเรานี่แหละ
โอ้โหแผนดีจริงๆแผนก็เราไปได้สวย
พวกเราก็รีบไล่ตามพวกเขาไปเถอะ
อ๋อ
เพราะพวกทหารแมนจูก็กำลังไล่ตามพวกเขาอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โอ้
ท่านพี่ทางนี้ไป
เสียงเสียงอะไร นั่นมันพวกไหนก็ดีกัน ไม่ใช่ธงสีฟ้าแต่กลับเป็นธงสีแดง
ลูกธนูเหล็ก
อ๋อลูกธนูเหล็กอย่างนั้นเหรอ
แค่หัวธนูก็หนักสองร้อยกว่ากรัมแล้ว ลูกหนักก็ใช้ด้ามไม้ยิงอีกก็นั่นแหละ รีบหนีเข้าป่ากันดีกว่าเร็ว
ไปไปไป โอ้ยเฉียดไป ล้อมพวกมันเอาไว้ ดูเหมือนจะไม่ใช่ทางนั้นต้องตรงไปอ่ะ
ไม่ต้องแหวกออกไป
โถ่ไม่เอาหน้ารีบไปเหอะเร็ว
เฮ้ยนักอีเขาว่ากังดูมันพูดถูกนะ
ท่านพี่
รีบไปเร็วไป
ทางข้างหน้าเป็นทางตัน
จับมันมาเป็นๆมันต้องตายช้าๆ
โอ้โอ้ มาเร็วเข้าเร็ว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 ไป เร็วหน่อยเออ
กังดูเฮ้ย
เรา
กังดู
เร็วเข้าเราต้องรีบไปเร็ว
ระวังด้วย
เร็วเข้าไปต่อเถอะเร็ว เออ เออเออกังดู
กังกังดู
เออ
กังดู
ถูก
ข้า ข้ามาถึงได้แค่นี้ก็เป็นบุญแล้วปล่อยข้าไว้ที่นี่เถอะ
กังดู กังกังกังดูโอ้
รีบหนีไปเดี๋ยวข้าจะถ่วงเวลามันไว้
กังดูไม่
ไปสิ
ไม่กังดูไม่ไม่
ไม่ต้องดูแล้วไปเถอะไป
กังดู
เออ
ตัดตะข่ายสิสิตัดตะข่ายแล้ว
ข้าขยับตัวไม่ได้อะ
โอ้
มึงไม่ต้องขยับแล้ว
ย ตัดตะข่าย
เฮ้ย
รีบไปเร็ว
นี่มันกับดักเสือนี่นะ ที่นี่ก็มีกับดักเสือด้วยเหรอเนี่ย
เราจะข้ามไปยังไง อืม ข้าอายุขนาดนี้แล้วคงไปต่อไม่ไหวหรอก
ลูกกับยงไม่ได้นะ
เฮ้ย
ลูกกับยง
จับหนีไปเถอะ ปกป้องท่านหญิงกับท่านซอกุลด้วยนะ เฮ้ย ว้ายอยู่ทางนี้โว้ยทางนี้โว้ย เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มาดิมาดิ อย่างน้อย ข้าก็ต้องฆ่าพวกเจ้าให้ได้คนหนึ่งแล้ววะ เฮ้ย
ไอ้หมอนี่เอง ไม่น่าเชื่อว่ามันยังมีชีวิตอยู่ ข้ามไป
อะไร ไอ้ข้า รีบข้ามไปเร็ว